โรงเรียนบ้านไผ่ นำนโยบายมาจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เชื่อมโยงการดำเนินการระดับห้องเรียน เพื่อให้เกิดห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างแท้จริง ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านไผ่ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลกลางใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อให้นักเรียนที่มีปัญหาต้องการความช่วยเหลือ ได้รับคำปรึกษา แนะนำที่ถูกต้องและเหมาะสม โดยมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ได้แก่ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านไผ่ มีคณะกรรมการดำเนินงานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยแบ่งเป็น 4 ฝ่ายงาน ดังนี้ 1. ฝ่ายการเรียน 2. ฝ่ายการงาน 3. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และ 4. ฝ่ายกิจกรรม มีการจัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นและนักเรียนแกนนำ ทุกสิ้นเดือน ดำเนินการตามนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ ห้ามไม่ให้มีการสูบบุหรี่ภายในบริเวณโรงเรียนอย่างเด็ดขาด รวมถึงการเข้ามาใช้สถานที่ของบุคคลภายนอกในการจัดกิจกรรม โดยจัดตั้งคณะทำงานด้านการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาการสูบบุหรี่ในโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จำนวน 8 กิจกรรม เช่น กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด กิจกรรมครูแด กิจกรรม To be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านไผ่ได้ดำเนินการคัดกรองด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง มีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลและระบบสารสนเทศของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองจำนวนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โดยใช้แบบบันทึกการคัดกรองนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 และ 2 มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทาสในภาคเรียนที่ 1 และ 2 มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านไผ่ มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โดยได้ทำประกาศนโยบายสถานศึกษาปลอดยาเสพติด ปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และ MOU กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่ มีการกำหนดขั้นตอนการบำบัดรักษา และรายงานผลการดำเนินงาน มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน มีการจัดตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้บริหารศึกษาทราบ มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านไผ่ มีตู้เสมารักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ เฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านไผ่ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มีการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ และดำเนินกิจกรรม เช่น อบรมธรรมป้องกันยาเสพติด เดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติด จัดป้ายประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ห่างไกลยาเสพติด และโครงการสื่อสร้างสรรค์ร่วมใจห่างไกลปลอดภัยยาเสพติด มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านไผ่ได้ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการอย่างจริงจัง มีการประเมินผลการดำเนินงานและพัฒนางานตามหลัก PDCA ทุกปีการศึกษา มีการประชุมพัฒนาการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง มีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว มีห้องเรียนสีขาวระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมีการบันทึกปฏิบัติงานนักเรียนแกนนำเป็นปัจจุบัน นักเรียนแกนนำฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านวิชาการ ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่ในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียนและในทุกระดับชั้น และฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อย มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ หน่วยงานสาธารณสุขตำบลไผ่ สถานีตำรวจอำเภอเขื่องใน เครือข่ายผู้ปกครอง และองค์การบริหารส่วนตำบลกลางใหญ่ มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับสถานีตำรวจ ดำเนินกิจกรรมร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครอง ดำเนินกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุข และดำเนินกิจกรรมร่วมกับสถานศึกษาต่างๆ แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม มีการกำหนดปฏิทินกำกับติดตามประเมินผล มีการบันทึกการกำกับติดตาม และรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อให้โรงเรียนบ้านไผ่เป็นโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ขอบคุณค่ะ